สวัสดีค่ะพบกับซินแสไฮสุขนิสาวันนี้จะมาดูดวงให้กับชาวราศีมังกรนะคะ ว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ชาวราศีมังกร ดวงเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ชาวราศีมังกรในช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้จ่ายเงินกับตัวเองเยอะนะนะคะ บางทีก็จะแบบ ใช้เงินเยอะเลยนะคะ บางทีอาจจะช็อตได้นะคะ มันเหมือนมีภาระค่าใช้จ่ายอะไรค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะคะ ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะเอาเงินเก่าเงินเก็บนะคะมาใช้ด้วยนะคะ ชาวราศีมังกรในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ มีโอกาสที่จะใช้จ่ายเงินเยอะด้วยนะคะ แล้วก็บางคนนะคะอาจจะได้แต่งงานนะคะ บางคนเกี่ยวกับเรื่องของความรักมีโอกาสได้เจอความรักด้วยนะคะ ความรักสดใสดีนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะเขาเรียกว่าอยู่ในห้วงแห่งความรักนะคะ สดชื่นนะคะ ความรักสดใสดีนะคะ แล้วก็ คู่ครองอุปถัมภ์ค้ำชูดีนะคะ ในเรื่องของความรักดีค่ะ การงานนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ การงานดีนะคะ มีโอกาสที่จะทำงานอะไรหลายอย่างนะคะชาวราศีมังกรเป็นคนเก่งรอบด้านนะคะ เป็นคนมี sixth sense มีลางสังหรณ์มีความสามารถในการทำงานหลายด้านหลายรูปแบบนะคะ มีความก้าวหน้าดีนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความอ่าเขาเรียกว่าอ่ามีความมั่นคงในเรื่องของการงานดีนะคะ ทำงานได้ สบายๆนะคะ มีปัญหาอุปสรรคอะไรชาวชาวราศีมังกรแก้ปัญหาได้ในเรื่องของการงานเก่งใน เก่งในทุกด้านนะคะ ราศีมังกรนะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เก่งรอบด้านด้วยนะคะ เป็นคนที่มี sixth sense มีลางสังหรณ์ด้วย มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองด้วยนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ ก็ถือว่าชาวราศีมังกรนะคะ การงานก็ไปได้เรื่อยๆนะคะ ชิวๆไม่ได้มีอะไรที่หวือหวานะคะ ก็อุปสรรคปัญหาก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ อ่าชาวราศีมังกรนะคะ บางคนอยากจะมีลูกนะคะ ก็มีโอกาสที่จะมีนะคะ ใครที่อยากจะมีลูกนะคะ ก็มีนะคะ มีโอกาสที่ตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ ที่เป็นผู้หญิงนะอ่าแล้วก็บางคนนะคะ อยากจะมีลูกน้องบริวารมาช่วยงาน ก็มีโอกาสที่จะได้ลูกน้องบริวารมาช่วยงานด้วยนะคะ แล้วมีมีเขาเรียกว่ามีความมั่นคงดีนะคะ โอกาสต่างๆเข้ามาดีนะคะ ราศีมังกรนะคะ อ่า อ่าชาวราศีมังกรก็ในช่วงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของเครียดแหละ ความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินนะ บางคนก็แบบว่า อ่า อ่าเขาเรียกว่า บางคนก็แบบ โดนเขายืมตังไปบ้างก้อนใหญ่อาจจะมีเรื่องของความเครียดในเรื่องของการเงินนะ เสียเงินไปบางทีก็แบบกลัวไม่ได้คืนบ้างวิตกกังวลนะคะ บางคนเขาเรียกว่าให้ยืมเงินก้อนใหญ่ บางทีก็วิตกกังวลกับเงินนะคะ ว่าจะได้เงินคืนไหมนะคะ ราศีมังกรนะอ่าก็อาจจะมีความวิตกกังวลอยู่บ้างนะ อ่าชาวราศีมังกรนะคะ ความมุ่งมั่นอะไรต่างๆ ที่คิดไว้ตั้งใจไว้จะประสบผลสำเร็จด้วยความสามารถด้วยความคารวะมานะอดทนด้วยความเก่งกาจนะคะ ความคารวะความเก่งความสามารถอะไรของชาวราศีมังกรนะคะ ก็จะประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่คิดไว้นะคะ บางคนอยากจะมีธุรกิจการงานก็ได้ทำตามต้องการนะ บางคนจะซื้อบ้านซื้อรถหรือตั้งใจที่จะทำอะไรนะคะ มุ่งมั่นแล้วก็จะประสบผลสำเร็จดังที่คิดไว้นะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ เป็นคนเก่งมีความสามารถนะคะ มีเขาเรียกว่ามีทักษะ รอบด้านนะคะ แต่ก็ประสบผลสำเร็จด้วยความสามารถของตัวเองนะคะ ขอให้ใช้สติในการวางแผนและก็คิดค้นอะไรที่แปลกใหม่นะคะ จะทำเงินให้กับคุณได้นะคะ ชาวราศีมังกรก็จะประสบผลสำเร็จราบรื่นนะคะอ่าชาวราศีมังกรถึงจะมีอุปสรรคปัญหาความเครียดอยู่บ้างก็ใช้ชีวิตหลั่นล้านะ ก็มีความสุขไม่ได้ว่าซีเรียสไม่ได้ยึดติดอะไรนะคะ ถึงจะมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามาแต่ชาวราศีมังกรก็เป็นคนที่แบบว่าอารมณ์ดีนะคะ เป็นคนร่าเริงแจ่มใสนะคะทำให้แบบว่า คนอื่นอาจจะเครียดแต่ชาวราศีมังกรก็บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันก็แก้ปัญหาได้มีทางออกอะไรเครียดไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นคนที่คิดอะไรที่แบบ สบายๆไม่ได้วอรี่ไม่ได้เครียดอะไรกับชีวิตมากมาย ถึงจะมีเรื่องเครียดแต่ก็ทำตัวไม่เครียดนะคะ ก็สิ่งที่ คิดไว้ตั้งใจไว้ของชาวราศีมังกรนะคะ การเงินการงานก็ถือว่าโอเคดีนะคะ ในเรื่องต่างๆนะคะ ชาวราศีมังกรอยากทำอะไรกับตัวเองนะคะ ใช้จ่ายเงินนะคะกับตัวเองก็ก็ใช้ที่แบบตัวเองมีความสุขก็ได้ทำนะคะ บางคนอาจจะใช้เงินเยอะหน่อย แต่ก็มีความสุขอะอยากจะทำบางคนอาจจะไปทำสวยทำอะไรที่แบบตัวเองอยากจะทำกับตัวเองนะคะ ชาวราศีมังกรนะคะ บางคนอาจจะไปซื้อของอะไรให้กับตัวเองนะคะเอ่อก็ได้ทำนะคะ อาจจะใช้เงินเยอะหน่อย แต่มันก็มีความสุขที่ตัวเองเหมือนว่าได้หาเงินมาแล้วได้ทำตามใจที่ตัวเองคิดไว้ มันก็สำเร็จดีค่ะในในสิ่งที่คุณคิดไว้นะ ชาวราศีมังกรค่ะ ในเรื่องของการเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาค่ะ อ่าพฤษภานะคะ การเงินนะคะ การเงินดีนะ ชาวราศีมังกรนะ อ่าจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ แต่มันก็มีเรื่องของรายจ่ายอยู่บ้างนะคะ อุปสรรคบ้างนะคะ ก็มีบ้างเรื่องของการโดนหลอกทำให้เสียเงินเสียทองบ้าง ก็ให้ระวังด้วยนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ ความรักนะคะเป็นยังไงบ้างนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ ความรัก ความรักจะเป็นยังไงบ้างค่ะ ราศีมังกรค่ะ อืม ความรักนะคะ บางคนก็แบบว่ายังลังเลเลย บางทีก็แบบโอ้โหคนนี้ก็รักคนนั้นก็ชอบนะ ตัดสินใจไม่ถูกไม่รู้จะเลือกใครนะ บางคนก็มีโอกาสที่จะได้แฟนต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศนะ มีโอกาสได้ความรัก ต่างถิ่นต่างที่ด้วยนะคะ มีโอกาสได้ แต่ว่ามันบางทีมันก็อาจจะมีความเครียดนะ ในเรื่องของความรัก บางทีก็มีอุปสรรคปัญหาความวุ่นวายในเรื่องของความรักก็มี บางคนก็มีเกณฑ์ได้เลิกลานะคะ แต่ก็ได้ไปเจอคนใหม่นะ ที่โอเคนะคะ ที่มีความมั่นคงด้วยนะคะ บางคนก็อาจจะที่มีครอบครัวอยู่ก็อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งกันทะเลาะกันนะคะ ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ ก็ขอให้คุณใจเย็นๆ แล้วก็ค่อยๆคุยกัน ค่อยๆแก้ปัญหานะคะ ทุกอย่างก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ อ่า ขอเรื่องในเรื่องของความรักนะ บางคนถ้าเป็นโสดก็มีโอกาสที่ได้เจอเนื้อคู่ชาวต่างชาตินะคะ หรือว่าอาจจะมีเสน่ห์นะคะ อาจจะมีความรัก ตัดสินใจไม่ถูกนะคะ บางคนอาจจะมีความรักซ้อนกันหลายคน บางคนก็สามคนสี่คน บางคนก็ห้าคนหกคน เยอะนะคะ ตัดสินใจไม่ถูกทำให้เกิดความทุกข์นะคะ ในเรื่องของความรักด้วยนะคะ ชาวราศีมังกรค่ะ อ่า ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ